สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้าย เลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบน งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่น ในสูตรมาครบ 3 ตัว สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่คำนวณสรุปเลขเด่นแล้วนะครับนำมาจับคู่ เพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับในแต่ละสูตรจะได้นำสูตรมาชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ชุด3ตัว2ตัวบน ในช่วงสรุปโค้งสุดท้ายให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุป เลขเด่นโค้งสุดท้าย3ตัว2ตัวบน เลขสูตรมาครบ3ตัวบนชนกับเลขสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่3ตัว2ตัวบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณนะครับหาเลขเด่น มาครบ3ตัวบนครับซึ่งเป็นเลขสูตร ที่ผมได้ หาแนวทางคิด วิธีการหาเลขเด่นนะครับ ในแต่ละสูตรจะมาครบ3ตัวนะครับซึ่งเป็นเลขกลุ่มครับ กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3ครับเมื่อได้เลข3กลุ่ม สรุปออกมาแล้วจะนำเลขทั้ง3กลุ่มนี้ชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น นะครับหาเลขตัวเด่นที่มาครบ3ตัวบนครับนำไปชนกับเลขสูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันต่อไปครับมาดูสูตร เลขเด่นมาครบ3ตัวบนสูตรที่1ครับหลักแนวทางการคิดการคำนวณนะครับ ผมก็แนะนำเลขรางวัลที่1งวดล่าสุดครับซึ่งออก386 372มาเป็นตัวตั้งนะครับในสูตรที่1ครับ386 372เป็นตัวตั้งในแถวที่2นี้นะครับ นำเลขท้ายนำเลขรางวัลที่1งวดถัดไปอีกงวดหนึ่งคืองวดประจำวันที่นะครับ งวดประจำวันที่1ตุลาคมนะครับซึ่งออก578 171ไปบวกครับ578 171ไปบวกครับวิธีการ ตั้งก็ตั้งให้ตรงหลักใครหลักมันนะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนครับ แล้วบวกนะครับวิธีการบวกลงมาให้ได้3แถวครับ บวกลงมาให้ได้3แถวนะครับ คือแถวที่3แถวที่3แถวที่4แถวที่5ครับมาดูกันนะครับในหลักหน่วยก่อนครับ 1บวก2เท่ากับ3ครับ3บวก1เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7ครับ นี่คือ3แถวครับบวกลงมาครับ หลัก10ครับ7บวก7เท่ากับ14เอา4ตัวหลังครับ4บวก7เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก4เท่ากับ5ครับ บวกลงมา3แถวครับหลัก10หลักร้อยครับ1บวก3เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9ครับบวกลงมา3แถวครับ หลักพันครับ8บวก6เท่ากับ14เอา4ตัวหลังครับ4บวก8เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก4เท่ากับ6ครับ บวกมา3แถวครับหลักหมื่นครับ7บวก8เท่ากับ15เอา5ตัวหลังครับ5บวก7เท่ากับ12เอา2ตัวหลังครับ2บวก5เท่ากับ7ครับบวกลงมา3แถวครับ5บวกหลักแสนครับ5บวก3เท่ากับ8ครับ8บวก5เท่ากับ13เอา3ตัวหลังครับ3บวก8เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ เมื่อได้สู่วิธีการคิดนะครับครบแล้วก็นำแถวที่3แถวที่4แถวที่5มาเป็นเลขเด่นนะครับนี่คือแถวที่3แถวที่4แถวที่5ครับ เป็นเลขเด่นครับ เลขในกลุ่มนี้ครับเลขอยู่ในกลุ่มนี้นะครับผมสรุปลงมาไว้นะครับ ผมสรุปลงมาได้คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ในกลุ่มนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ในกลุ่มนี้เลขที่ไม่มีครับไม่มีเลข0ตัวเดียวครับเลข0นะครับไม่มีนะครับในกลุ่มนี้ครับ ในกลุ่มนี้1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่มี0ครับขาดเลข0ตัวเดียวครับจะได้เลขอยู่9ตัวครับ9ตัวครับที่สรุปดึงเด่นมานะครับมาครบ3ตัวบนครับในกลุ่มนี้ เป็นเลขกลุ่มสูตรที่1ครับต่อไปกลุ่มสูตรที่2ครับ หลักการคิดเช่นเดียวครับให้นำรางวัลที่1งวดล่าสุดซึ่งออก386 372มาตั้งครับแล้วให้นำเลข7ไปบวกทุกหลักครับ บวกได้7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 ทุกหลักครับเป็นเลขสูตรนะครับเลข7ครับ วิธีการบวกก็ให้ตรงหลักให้หลักมันครับหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน บวกลงมา3แถวเช่นเดียวครับเช่นเดียวสูตรที่1ครับวิธีการคิดก็7บวก2เท่ากับ9ครับ9บวก7เท่ากับ16เอา6ตัวหลังครับ6บวก9เท่ากับ15เอา5ตัวหลังครับบวกลงมา3แถวนะครับ ต่อไปครับ7บวก7เท่ากับ14 4ตัวหลังครับ4บวก7เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก4เท่ากับ5ครับ เท่ากับ5ครับ3แถวครับ7บวก3เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ0บวก7เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7ครับได้เลข3แถวนะครับหลักต่อไปครับ7บวก6เท่ากับ13 3ตัวหลังครับ3บวก7เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ0บวก3เท่ากับ3ครับนี่คือบวกมา3แถวครับ หลักต่อไปครับ7บวก8เท่ากับ15 5ตัวหลังครับ5บวก7เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก7เท่า2บวก5เท่ากับ7ครับเราบวกมา3แถวครับหลักต่อไปคือหลักแสนครับ7บวก3เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ0บวก7เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7ครับนี่คือสูตรที่2นะครับ ดูเลขเด่นเอามาทำสูตรนะครับคือแถวที่3แถวที่4แถวที่5ครับแถว3แถว4แถว5ครับในกลุ่มนี้ครับเป็นเลขกลุ่มที่2ครับ เลขที่ผมสรุปเด่นมานะครับจะมีเลขด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 9 0 1 2 3 4 6 7 9 0 ครับในกลุ่มนี้ไม่มีเลข8ครับไม่มีเลข8ตัวเดียวครับเลข8ไม่เด่นนะครับในสูตรนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 9 0 ครับไม่มีเลข8ครับขาดเลข8นะครับเหลือเลข9ตัวครับมาครบ3ตัวบนสูตรที่2ครับต่อไปสูตรที่3ครับ สูตรที่3ให้นำรางวัลที่1งวดล่าสุดมาตั้งเช่นเดียวครับออก386 372มาตั้งครับแล้วนำเลขคงที่ไปบวกครับเป็นเลขคงที่ครับเลขรหัสครับ บวกได้9ครับบวกได้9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 ทุกหลักครับ ทั้ง6หลักครับ เมื่อบวกได้9ก็มาดูครับหลักการเช่นเดียวครับ ให้นำบวกลงมา3แถวเช่นเดียวกับสูตรที่1สูตรที่2ครับวิธีการบวกก็9บวก2เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก9เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ0บวก1เท่ากับ1ครับ9บวก7เท่ากับ16 6ตัวหลังครับ6บวก9เท่ากับ15 5ตัวหลังครับ5บวก6ก็เท่ากับ11 1ตัวหลังครับบวกมา3แถวครับ9บวก3เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก9เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก2เท่ากับ3ครับ หลักต่อไปครับ9บวก6เท่ากับ15 5ตัวหลังครับ5บวก9เท่ากับ14 4ตัวหลังครับ4บวก9 4บวก5เท่ากับ9ครับหลักต่อไปครับ9บวก8เท่ากับ17 7ตัวหลังครับ7บวก9เท่ากับ16 6ตัวหลังครับ6บวก7เท่ากับ13 3ตัวหลังครับ หลักต่อไปครับ3บวก9 9บวก3เท่ากับ12 2ตัวหลังครับ2บวก9เท่ากับ11 1ตัวหลังครับ1บวก2เท่ากับ3ครับเลขที่มาทำสูตรนะครับเมื่อครบวิธีการบวกคิดนะครับเลขครบหลักก็ ให้นำแถวที่3แถวที่4แถวที่5มาเป็นเลขเด่นครับคือแถว3แถว4แถว5นะครับหลักการเช่นเดียวกับสูตร1สูตร2ครับ ในตัวเลขกลุ่มนี้ครับเลขเด่นก็คือ1นะ ในกลุ่มเลขเด่นก็คือ2 7 5 2 6 1 1 6 4 1 5 0ครับ3 3 9 3 1 1ครับ ตัวเลขที่ผมสรุปเด่นไว้นะครับจะมี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี9มี0ครับ1 2 3 5 6 7 9 0ครับ1นะครับในกลุ่มนี้ครับ1 2 3 5 6 7 9 0ครับขาเลข8นะครับ ขาเลข8เช่นเดียวกับสูตรนี้ครับสูตรที่2ครับไม่มีเลข8ตัวเดียวครับนี่คือเลขเด่นนะครับผมจะนำเลขทั้ง3สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3ชนกันครับ ชนกันเพื่อหาเลขเด่นนะครับหาเลขตัวเด่นมาครบ3ตัวครับ สรุปเลขที่ชนกันนะครับสรุปตัวเลขที่ชนกันทั้ง3สูตรครับ มีเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข9ครับ ไม่มีเลข0เลข8แค่นั้นครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8ตัวครับในเลข8ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 9ขาดเลข8เลข0ครับฉะนั้นเลข8เลข0ไม่เด่นครับในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนครับผมจะนำเลขสูตรนี้ครับไปชนกับเลขสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยซึ่งผมได้สรุปไปในชุดฟันธงครับมาดูกันนะครับ มาดูเลขสูตรในชุดฟันธงครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ2สูตรครับ หลักร้อยสูตรที่1ครับ กลุ่มที่1 3 5 6 7 8 9หลัก10 1 2 4 6 7 0หลักหน่วย 2 4 5 6 7 9ครับนี่คือชุดฟันธงนะครับ ในสูตรชุดฟันธงนะครับสูตรกลุ่มที่1ครับ สูตรกลุ่มที่1 3 5 6 7 8 9 1 2 4 6 7 0 2 4 5 6 7 9ครับนี่คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ มาดูชุดที่2ครับในชุดที่2นะครับ ในสูตรชุดที่2ครับ หลักร้อยครับ2 4 5 6 9ครับหลัก10 1 3 4 7 8ครับหลักหน่วย1 3 7 8 0ครับนี่คือชุดที่2ครับ ในชุดที่2นะครับในชุดที่2ครับ หลักร้อย2 4 5 6 9นะครับ หลัก10 1 3 4 7 8หลักหน่วย1 3 7 8 0ครับ ผมจะนำเลขสูตรมาครบ3ตัวบนนะครับ มาครบ3ตัวบนครับ1 2 3 4 5 6 7 9ครับชนกับหลักร้อยครับ ชนกับหลัก10นะครับชนกับหลักหน่วยครับมาดูเลขที่ชนกันนะครับ เลขที่ผมสรุปไว้ชนกันนะครับหลักร้อยครับ หลักร้อยชนกันอยู่ที่3ตัวครับ5 6 9ครับ5 6 9มาดูเลยครับ เลขดูสูตรจากข้างล่างนับขึ้นข้างบนนะครับ2 2สูตร2ไม่ชนนะครับเลข2ไม่สูตรนี้ไม่มีครับเลข4ครับ4 4ไม่มีครับเลข5ครับ5ชนนะครับ5ชนนะครับแล้วก็ชนกับสูตรนะครับ5ครับเป็น5เป็นตัวที่1ครับ ต่อไปเลข6ครับ6 6 6ชนนะครับ6ตัวที่2ครับ ต่อไปเลข9ครับ9ครับ9 9 9ชนนะครับชน ต่อกับ1สูตร2สูตร3สูตรครับชน3สูตรครับสรุปหลักร้อยครับเด่น3ตัวครับ5 6 9ครับ5 6 9 3ตัวเป็นเลขเด่นนะครับด้านหลัก10ครับด้านหลัก10ที่ผมสรุปเด่นไว้นะครับ ชน3ตัวครับ1 4 7ครับ1 4 7ที่ชน3ตัวครับมาดูครับ เลข1เลข1เลข1ชนนะครับ เลข3ไม่ชนครับสูตร2ไม่มีข้ามไปครับเลข4ครับ4เลข4เลข4ชนนะครับเลข4ชน3สูตรครับต่อไปเลข7ครับ7 7ชนนะครับ7ชน3สูตรครับต่อไปเลข8ครับ8ไม่ชนครับ8ไม่เด่นครับสรุปหลัก10นะครับ จาก3สูตรชนกัน มีเลขที่ชนกันแค่3ตัวครับ1 4 7ครับ1 4 7ครับนี่คือ เลขเด่นหลัก10นะครับมาดูด้านหลักหน่วยกันต่อครับ ผมสรุปชนกันไว้นะครับที่สรุปไว้ตัวเดียวครับคือเลข7ครับ เลข7เด่นตัวเดียวครับมาดูนะครับสูตร1สูตร2สูตร3ครับเลข1สูตรที่2เลข1ไม่มีก็ข้ามไปครับเลข3ครับสูตรที่2เลข3ไม่มีก็ข้ามไปครับเลข7ครับ7นะครับชน7ครับชนแล้วก็7ชนนะครับ ชน3สูตรครับ7นะครับเลข8ครับ8สูตรที่2เลข8ไม่มีข้ามไปครับเลข0ครับ0สูตรที่2เลข0ไม่มีข้ามนะครับชนตัวเดียวครับ หลักหน่วยครับ7ตัวเดียวครับชนเลข7ตัวเดียวครับ7 7 7 7ชนนะครับเด่นตัวเดียวครับนี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยครับ หลักร้อย3ตัวครับ5 6 9ครับหลัก10 3ตัว1 4 7และหลักหน่วยตัวเดียวครับเด่นตัวเดียวเลข7ครับนี่คือเลขที่ชนสรุปเลขเด่นนะครับผมจะนำหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยไปจับคู่ชุด3ตัว บนนะครับมาดูกันในการจับคู่ชุด3ตัวบนกันเลยครับในชุดเลขท้าย3ตัวและ2ตัวบนครับหลักร้อยครับ เลขเด่นที่สรุปไว้นะครับจะมีด้วยกัน3ตัวครับ3ตัวมี5มี6มี9ครับ5 6 9เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลัก10ครับ จากการสรุปจากชุดเด่นไว้นะครับเลขเด่นชนกัน3จุด1 4 7ครับ1 4 7 3ตัวครับและหลักหน่วยครับชนตัวเดียวครับเลข7ครับ นี่คือการสรุปโค้งสุดท้ายครับมาดูการจับคู่ ชุด3ตัวบนครับผมจะนำเลข5วางหลักร้อยครับ จับคู่กับหลัก10 3ตัว1 4 7หลักหน่วยตัวเดียวคือ7ครับ จะได้5 1 7ครับ5 1 7แล้วก็5 4 7ครับ5 4 7ครับ5 7 7ครับแล้วก็5 7 7ครับนี่คือ5วางหลักร้อยครับ6วางหลักร้อยครับจับคู่หลัก10 3ตัวหลักหน่วยตัวเดียวครับจะได้6 1 7 6 4 7 6 7 7ครับ6 1 7 6 4 7 6 7 7ครับนี่คือ หลักถ้า6มานะครับตำแหน่งหลักร้อยครับ ต่อไปหลัก9วางหลักร้อยครับเลข9วางหลักร้อยนะครับ จับคู่กับหลัก10 3ตัวหลักหน่วยตัวเดียวครับจะได้9 1 7 9 4 7 9 7 7ครับ9 1 7 9 4 7 9 7 7ครับ9 1 7 9 4 7 9 7 7นะครับ นี่คือชุดเลขท้าย3ตัวจากการสรุปเลขสูตรหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยจับคู่ ชุดเด่นนะครับทั้งหมด9ชุดครับเป็นชุดเลขท้าย3ตัว ชุดตรงๆนะครับ9ชุดมาลุ้นกันนะครับใน9ชุดนี้จะเดิน ตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือเลขชุด3ตัวบนชุดตรงๆนะครับ ส่วนในชุด2ตัวบนครับผมจะนำหลัก10 3ตัวครับ1 4 7จับคู่กับหลักหน่วย1ตัวคือ7ครับนำหลัก1นำ4นำ7จับคู่กับ7ตัวเดียวครับจะชุด2ตัวบนดังนี้ครับ1นะครับ 1จับคู่กับ7ได้17นะครับ4 7 7 7นะครับ1 7 4 7 7 7ครับ3ชุดครับ ในชุดเลขท้าย2ตัวมีแค่3ชุดเท่านั้นครับใน3ชุดนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูล นะครับเลขท้าย2ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับนี่คือเลขชุด3ตัวและ2ตัวบนครับ ในชุด3ตัวบนครับทั้งหมด9ชุดนี้ครับ9ชุดนี้ ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับความน่าจะเป็นครับในชุดเด่นครับที่ผมสรุปไว้ที่3ชุดครับ เด่นไปที่517 547 597ครับ3ชุดครับ517 547 597ครับ มาลุ้นกันนะครับ3ชุดนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือ3ชุดเด่น ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับใน3ชุดนี้นะครับเลขท้าย นะครับใน3ชุดนี้เลขท้ายชุดเด่นนะครับ3ตัวครับผมเน้นไปที่947ครับเน้น947ครับนี่คือ ชุดเน้นนะครับ947มาลุ้นกันนะครับจะเดินหรือไม่ครับ947เลขท้าย3ตัวหรือไม่ครับ หรือจะมาที่517จะเป็น547ครับแต่ชุดเน้นน่าจะเป็น947มากกว่าครับส่วนในชุด2ตัวบนครับจาก3ชุดนะครับ1 7 4 7 7 7ก็มาเน้นที่47ครับเน้นที่47ครับมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับในชุด3ตัว2ตัวบน จากการสรุปสูตรนะครับโค้งสุดท้ายให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางสรุป โค้งสุดท้ายเลขเด่น3ตัว2ตัวบนงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2564 ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย3ตัว2ตัวบนงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ